นายทักษิณกันก่อนเลยก็แล้วกันนะคะ
ครับ
ตอนแรกเลยเนี่ยตอนแรกๆเลยที่ทางกรมราชทัณฑ์ออกมาแถลงเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวต้องดูว่าถ้าหากว่าเป็น ผู้ต้องขังที่อายุเยอะมีอาการป่วยหนักแล้วเนี่ยอาจจะไม่ต้องเดินทางมาเองใช่ไหมเดี๋ยวจะ
อืม
มีไม่ต้องเดินทางมารายงานตัวใน3วันเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ไปแต่คงพอจะได้ยินเสียงสะท้อนบ้างแหละนะ
มีเจ้าหน้าที่ไป อืม
<laughs> ว่าตอนนี้เสียงสะท้อนมันอื้ออึงอึงมี่ขนาดไหนเมื่อวานนี้นะคะ หลังจากที่นายทักษิณเดินทางกลับไป พักโทษที่บ้านจันทร์ส่องหล้าแล้วเนี่ยนะคะ ซึ่งในขั้นตอนเนี่ยก็ต้องมีการเดินทางไปที่
อัยการ
ไปรายงานตัวนะคะเพื่อที่จะรับทราบเรื่องคดีมาตรา112อะค่ะนะคะ
อืม
เมื่อวานนี้นะคะนายทักษิณชินวัตรพร้อมกับนางสาวแพทองธารชินวัตรนะคะ ก็ เดินทางไปที่สำนักงานคดีอาญา8ตามหมายนัดฟังคำสั่งฟ้องหรือไม่ฟ้อง คดีมาตรา112ค่ะ ซึ่งเป็นวันเดียวกันกับที่คุณประยุทธ์เพชรคุณโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดจะมีการแถลงข่าวด้วยนะคะ ก็ต่อมาก็ประมาณตอนเช้าๆนะคะ9โมงสำนักงานอัยการสูงสุดนายทักษิณก็เดินทางมารายงานตัวเพื่อรับทราบคำสั่งในคดีมาตรา112โดยมีนายปรีชาสุดสงวนอธิบดีอัยการสำนักงานคดีอาญานายประยุทธ์เพชรคุณโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดอัยการพิเศษฝ่ายสำนักงานคดีอาญา8นะคะก็มาดำเนินการนะคะซึ่งหลังจากที่ดำเนินการรายงานตัวอะไรเรียบร้อยก็เดินทางออกจากสำนักงานอัยการสูงสุดนะคะแล้วที่ไปเมื่อวานนี้ก็คือ ยังใส่เฝือกอ่อนอยู่ที่คอนะคะแล้วก็
ครับ อืม
นั่งวีลแชร์ไป รายงานตัวที่สำนักงานอัยการสูงสุดด้วยนะคะ
ครับซึ่ง หลังจากนั้นเนี่ยนะครับทางคณะของอัยการเนี่ยนะครับเขาก็มีการ แถลงข่าวกันนะ เกี่ยวกับเรื่องคดีนี้นะก็ ประกอบไปด้วยนายประยุทธ์เพชรคูณโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดนายปรีชาสุดสงวนอธิบดีอัยการ สำนักงานคดีอาญานายณรงค์ศรีระสันนายนาเคนทองไพวันรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดนะครับแล้วก็นายวิพุทธบุญประสาทอัยการพิเศษฝ่ายคดีอาญา8ร่วมกันแถลงในคดีนี้นะครับเป็นคดีที่นายทักษิณเนี่ย เป็นผู้ถูกกล่าวหาในคดีผิดกฎหมายอาญามาตรา112นะ ก็สรุปแบบนี้นะครับว่าเขาก็ไล่เรียงมานะครับว่าขั้นตอนของกระบวนการของคดีนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับว่ามีการแจ้งข้อกล่าวหาไปแล้วแต่ปรากฏว่านายทักษิณเนี่ยได้ยื่นหนังสือขอความร้องขอความเป็นธรรมนะครับต่อมาเนี่ยนะครับทาง สำนักงาน อัยการพิเศษ ฝ่ายคดีอาญา 8 ซึ่งอัยการสูงสุดมอบให้เป็นผู้รับผิดชอบดำเนินคดีก็อนุญาตปล่อยตัวนายทักษิณนะชั่วคราวนะโดยมีหลักประกันเป็นเงินบัญชีเงินฝากธนาคารจำนวน 500,000 บาทและนัดให้มาพบกับพนักงานอัยการในวันที่ 10 เมษายน ปี 67 เวลา 9 นาฬิกานะครับซึ่ง
ค่ะ
เมื่อวานนี้ก็เป็นกระบวนการหมายว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยพานายทักษิณในฐานะ ผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยมาฟังอัยการว่าจะสั่งฟ้องหรือไม่ฟ้องนะครับเดี๋ยวไปฟังคำแถลงของทีมโฆษกอัยการเรื่องนี้กันก่อนแล้วกลับมาคุยกันฮะ
ด้วยคดีนี้นะครับทาง คุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี ได้ร้องขอความเป็นธรรมต่ออัยการสูงสุด ผ่านพนักงานสอบสวนขณะเข้าแจ้งข้อกล่าวหา ล่าสุดนะครับนายอำนาจเจตเจริญรักษ์อัยการสูงสุดได้พิจารณาหนังสือร้องขอความเป็นธรรมแล้วเห็นว่า คดีมีประเด็นให้สอบสวนเพิ่มเติมตามหนังสือที่ทางคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีร้องขอความเป็นธรรม อัยการสูงสุดจึงมีคำสั่งให้สอบสวนเพิ่มเติมและมอบหมายให้พนักงานสอบสวนทำการสอบสวนเพิ่มเติมตามคำสั่งของอัยการสูงสุดและตามหนังสือร้องขอความเป็นธรรม ต่อมาในวันนี้นะครับพนักงานสอบสวนได้นำตัวคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีมาส่งให้กับพนักงานอัยการนะครับโดยมีท่านอธิบดีอัยการและท่านอัยการพิเศษฝ่ายรับตัวการสอบสวนยังไม่สิ้นกระแสความเนื่องจากอัยการสูงสุดมีคำสั่งสอบสวนเพิ่มเติมดังกล่าว อัยการสูงสุดจึงยังไม่อาจลงความเห็นหรือมีความสั่งทางคดีได้ในขณะนี้ อัยการพิเศษฝ่ายสำนักงานอัยการพิเศษ สำนักงานคดีอาญา 8เนี่ยนะครับซึ่งอัยการสูงสุดมอบหมายให้เป็นผู้รับผิดชอบดำเนินคดี ได้อนุญาตให้ปล่อยชั่วคราวนะครับคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีโดยมีหลักประกันนะครับและนัดให้มาพบพนักงานอัยการอีกครั้งในวันที่ 10 เมษายน 2567 เวลา 9 นาฬิกา ณ สำนักงานอัยการพิเศษ นะครับฝ่ายคดีอาญา 8 สำนักงานอัยการสูงสุด
สภาพท่าน ตามที่ผมเห็นนะครับ ผมว่าป่วยขั้นวิกฤตเลยนะครับ ขั้นวิกฤต
เดินเข้ามาหรือรถเข็น
นั่งวีลแชร์มาครับนั่งวีลแชร์มา
อะไรที่ท่านเห็นว่าเป็นการป่วยขั้นวิกฤตครับ
คืออย่างแรก ก็ฟังจากข่าวมาแล้วผมนั่งคุยกับท่านท่านคุยไม่มีเสียงเลยนะครับไม่มีเสียงเลยแล้วก็สภาพเนี่ยผมดูแล้วป่วยจริงๆนะครับป่วยจริงๆ
มีร่องรอยเรื่องของการผ่าตัดหรือร่องรอยเกี่ยวกับอะไรอื่นๆบ้างไหมครับ
นั่นผมไม่ก็ตามที่สื่อมวลชนเห็นเมื่อวานก็จะมี ที่ ล็อกคอมาแล้วก็ตรงแขนนะครับแต่สภาพท่านจะเดินไม่ไหวนะครับจะเดินไม่ไหวครับ
อานะครับเอาสรุปเรื่องคดีก่อนนะสรุปว่าอัยการสูงสุดก็สั่งให้สอบเพิ่มเติมคือเมื่อวานไปเนี่ยมี3ทาง3แนวใช่ไหม1สั่งไม่ฟ้องถ้าหลักฐานไม่เพียงพอ2
ค่ะ ค่ะ
สั่งฟ้องถ้าเห็นว่าหลักฐานเพียงพอ3หลักฐานไม่เพียงพอแต่ให้ไปสอบเพิ่มเติมนะก็ออกมาทางที่3คือให้ไปสอบเพิ่มเติมนะครับทีเนี้ย แต่ประเด็นอย่างที่เมื่อกี้ทางคุณปรีชาเนี่ยนะครับได้ตอบคำถามนักข่าวอะนะ ว่าแหมแต่ความเห็นของผมใช้คำนี้เลยนะผมท่านป่วยวิกฤตเลยนะจากการที่ติดตามข่าวด้วยแล้วก็ได้คุยนะเห็นสภาพนั่งวีลแชร์คุยแล้วก็เสียงไม่มีเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ ผมคิดว่าน่าจะป่วยเข้าขั้นวิกฤต นะ
ค่ะ
อันนี้ก็โดน
คุณปรีชา
คอมเมนต์เยอะเลยนะ
คือคุณปรีชาตอบคำถามนักข่าวเพราะว่าคือพอหลังจากที่คุณทักษิณมา รายงานตัวเนี่ยนะคะแล้วก็ทางอัยการก็ได้มีการ อนุญาตให้ปล่อยชั่วคราวไปใช่ไหมคะคุณปรีชาก็เลยบอกเหตุผลที่
อืม
สมควรเห็น เหตุผลที่ปล่อยตัวชั่วคราวนายทักษิณ เพราะว่าเท่าที่คุยแล้วก็เท่าที่ดูแล้วเนี่ยประเมินจากสายตานายทักษิณ ป่วยขั้นวิกฤต นั่งวีลแชร์มาพูดก็ไม่ค่อยมีเสียงนะแล้วก็อย่างที่สื่อมวลชนเห็นก็คือใส่ไอ้ที่ล็อกคอมาไอ้เฝื
อืม
อกที่คอเนี่ย ท่านก็เลยประเมินว่าทางอัยการก็เลยประเมินว่าอันเนี้ย ก็ป่วยขั้นวิกฤตเพราะฉะนั้นก็เลยอนุญาตให้มีการปล่อยตัวชั่วคราวนายทักษิณนะคะแล้วก็นัดมาใหม่กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ
ก็ ก็
เอ๊ะ
มัน
การประเมินคำว่า ยิ่งถ้าไปเกี่ยวข้องกับการเหตุผลในการประกันตัวเนี่ยนะคือมันก็มีหลายเหตุผลใช่ไหมเรื่องการประกันตัวหนึ่งอะไรก็ว่ากันไปในทางกฎหมายเนี่ยเขาก็มีดุลพินิจได้แต่ว่าการมายกเรื่องเหตุผลทางการแพทย์ นะว่า ป่วยวิกฤตเนี่ยโดยที่ไม่มี อะไรอะเอกสารหลักฐานหรือมุมมองทางการแพทย์เนี่ย เป็นการมองด้วยสายตาฟังด้วยหูของท่านอัยการเองอะนะ แล้วสรุปว่าวิกฤตเนี่ย ผมว่าอีกหน่อยวงการวิชาแพทย์คณะแพทยศาสตร์ทั้งหลายนี่ต้องเขียนคำนิยามคำว่าผู้ป่วยวิกฤตให้มันชัดเจนนะไม่อย่างนั้นเนี่ย นักกฎหมายก็ไปตีความวิกฤตด้วยสายตาด้วยหูของตัวเอง นะ หรือแม้แต่ไอ้คณะคือก่อนหน้านี้เรามีปัญหาเรื่องคำว่าวิกฤตกับด้านเศรษฐกิจใช่ไหม รัฐบาลก็พยายามจะบอกว่าวิกฤตแต่ว่านักเศรษฐศาสตร์บอกว่ายังไม่วิกฤต แค่เติบโตช้ากว่าที่คาดการณ์อะไรแบบนี้อันนี้ก็ ทางอัยการก็มานิยามคำว่าวิกฤตใหม่หนึ่งนั่งวีลแชร์2มีที่ล็อกคอ3เนี่ย ดูสภาพแล้วเสียงเสริงไม่ค่อยมีเลยพูดจาไม่มีเสียงเลยเนี่ยดูแล้วป่วยวิกฤตแน่นอนเลย นะ
คือดิฉันว่าเหตุผลที่จะให้กับสังคมว่าอนุญาตให้ปล่อยชั่วคราวเนี่ยมันมีเยอะมากแล้วก็ดีกว่านี้ด้วยนะเช่นนะ
เออ
ตอนนี้นายทักษิณอยู่ในการดูแลของกรมราชทัณฑ์อยู่แล้ว จะต้องอยู่ที่บ้านเหมือนกับไม่มีโอกาสในการที่จะได้
อืม
หลบหนีหรืออะไรก็ว่ากันไปคือเหตุผลนี้ยังฟังเข้าท่ากว่าที่ท่านมาให้เหตุผลว่านายทักษิณไม่มีเสียง
อืม อืม
พอบอกว่าไม่มีเสียงแล้วบอกว่าวิกฤตเนี่ย
เออ
<laughs> เดี๋ยว พอบอกว่าคุยแล้วไม่มีเสียงแล้วอาการวิกฤตเนี่ยนะ
คือ
ก
คือการให้ประกันตัวเนี่ยจริงๆเหตุผลแค่ป่วยเฉยๆก็
็
หลายๆเคสเท่าที่เราดูเขาก็อนุญาตให้ประกันตัวได้ประกอบกับเหตุผลอื่นที่คุณหนิงยกมาคือไม่ต้องไปย้ำให้เห็นว่าวิกฤตจริงๆ คนก็เลยแบบตั้งคำถามแบบที่ผมถามอะ
<chuckles> เนาะอ่ะก็
เออ
ค่ะ <laughs>
ไปไม่ถูกเลย <chuckles>
ตามนั้นนะคะ ไปไม่ถูกเลยทีเดียวค่ะ
ตามนั้น
ก็นี่แหละก็หลังจากนั้นก็มีการอธิบายถึงขั้นตอนนะคะในวันที่10เมษายนว่าอะไรจะเป็นยังไงนะคะโดยถ้าหากว่าอัยการมีคำสั่งเห็นสั่งฟ้องก็จะต้องนำตัวนายทักษิณเข้าสู่กระบวนการศาลทันทีนะคะแต่หากมีคำสั่งไม่ฟ้องก็ถือว่าสิ้นสุดค่ะเนื่องจากเป็นคดีนอกราชอาณาจักรที่อัยการสูงสุดมีอำนาจสอบสวนและพิจารณาเด็ดขาดนะคะนี่ก็เป็น ส่วนหนึ่งของสาระสำคัญของการแถลงที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะ อ่ะ
ครับ
ทีนี้ จากปรากฏการณ์เรียกว่าปรากฏการณ์แล้วกันเนาะพี่กองเนาะ <chuckles> มันเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยมีใครได้เห็น
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นในช่วง6เดือนที่ผ่านมาว่า มันก็เกิดแบบนี้ขึ้นในประเทศไทยได้เหมือนกันเนอะ <chuckles> นะ
อืมอะไรที่ไม่เคยเห็นก็ได้เห็น
ก็มีการ ใช่ในยุคนี้นะอะไรที่ไม่เคยเห็นก็จะได้เห็นเนี่ยแหละนะคะ